สวัสดีครับ ผม ยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เมื่อ2 ปีที่แล้วในช่วงที่แมนเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนในช่วงเวลาสั้นๆและเมื่อกลับมาที่ไทย เขาไม่รอช้า ที่จะกลับไปที่บ้านเกิดตัวเองที่พัทยา หน้าร้อนปีนั้น เป็นช่วงที่ร้อนที่สุดที่แมนเคยเจอ เขายังติดต่อกับเพื่อนชาวต่างชาติ ที่เคยเรียนด้วยกัน แมนเริ่มชวนเพื่อนของเขาให้มาเที่ยวที่ไทย และบอกว่า ถ้ามาเที่ยวกันที่นี่ ไม่ต้องเสียค่ากินค่าที่พักอะไรเลย เพื่อนของแมนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รีรอและจองตั๋วเที่ยวบินมาในสัปดาห์หน้าเมื่อเพื่อนๆของแมนเดินทางมาถึง แมนได้พาเพื่อนๆทั้งหมดไปทักทายครอบครัวของเขา และแม่ของแมนได้บอกว่ามีบ้านที่เปิดเช่าอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาด เป็นวิวที่สวยมากอยู่ติดริมทะเลอีกด้วย และได้เตรียมบ้านไว้ให้แล้ว ทั้งหมดที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจกันยกใหญ่ เมื่อไปถึง สภาพของบ้านก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ในบ้านที่ถูกจัดไว้อย่างเรียบร้อย ไม่มีอะไรเสียหาย และรอบๆบ้านยังเต็มไปด้วยดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมอยู่ตลอด เย็นวันนั้น ทุกคนได้ทำอาหารร่วมกัน และเปิดเพลงเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน เวลาผ่านไป เพื่อนบางคนก็ได้ขอตัวไปนอน ด้วยอาการเพลียจากการเดินทาง เหลือเพียงแต่เบนเพื่อนสนิทของแมนเขาได้ถามแมนว่าที่นี่มีแม่บ้านด้วยเหรอ ทั้งๆที่เป็นบ้านเช่าแมนที่ไม่รู้เรื่องก็เพียงพยักหน้าและบอกว่า ใช่แหละแม่อาจจะจ้างมาดูแลเรื่องความเรียบร้อย เมื่อคุยเสร็จเบนได้ขอตัวไปฉี่ที่ห้องน้ำจู่ๆเขาก็วิ่งออกมาด้วยท่าทีที่ดูตกใจอย่างมาก แมนแมนแมน แม่บ้านคนนั้นทำไมถึงอยู่ในห้องน้ำ แมนตอบกลับไปว่า เขาคงทำความสะอาดอยู่มั้งแต่เบนเนี่ยก็รีบพูดไปว่า แล้วทำไมถึงไม่ใส่เสื้อผ้าและยังยืนอยู่ตรงเพดานอีกด้วย แมนตกใจอย่างมากที่ได้ยินแบบนั้นเขารีบไปเปิดประตูห้องน้ำและไม่เจออะไร เบนที่เห็นแมนตกใจแบบนั้นก็หัวเราะออกมาและบอกว่าทำไมแมนเชื่อคนง่ายจังเลย หลอกนิดหน่อยก็เชื่อแล้ว แมนที่ไม่ถือสาโกรธเคืองอะไร ก็หัวเราะไปกับเบน เช้าต่อมา เบนกับแมนได้อาสาออกไปซื้ออาหารเช้าที่ตลาดเบนได้พูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนแมนรู้สึกว่าฝรั่งคงไม่เชื่อเรื่องผีสางและยังมองเป็นเรื่องตลกอีกด้วยเมื่อไปถึงตลาด แม่ค้าได้ถามทั้งสองว่าพักอยู่ที่ไหน แมนบอกไปว่า อยู่ที่อีกฝั่งของตลาด หลังที่ใหญ่ที่สุด แม่ค้าที่ได้ยินแบบนั้นก็หันมามองด้วยหน้าตาที่งุนงง และถามกลับไปอีกครั้งว่า อยู่กันได้ด้วยเหรอ ที่นั่นไม่มีคนอยู่นานแล้วนะ แมนก็งงว่าทำไมจะอยู่ไม่ได้ ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เบนได้ถามแมนว่า เมื่อกี้คุยอะไรกับแม่ค้าที่ตลาด แมนเล่าว่า แม่ค้าที่ตลาดถามว่าพักที่ไหน เขาก็ตอบไปว่าหลังนี้ แม่ค้าคนนั้นก็ทำหน้าตกใจ และบอกว่าอยู่ได้ด้วยเหรอที่นี่ เบนที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะอีกครั้ง เขาบอกว่า ทำไมคนไทยถึงดูตกใจกันง่ายจังเลย และอีกอย่างที่นี่ก็ไม่มีอะไรหรอก เย็นวันนั้น เป็นอีกครั้งที่ทุกคนทำอาหารร่วมกัน แต่ครั้งนี้ เบน ได้ซื้อเหล้ามากิน และหวังว่าอยากให้วันนี้สนุกกว่าเมื่อวาน ด้วยความเมา คืนนั้นเบนได้ทำสิ่งที่คาดไม่ถึงหลายอย่าง ทั้งแก้ผ้าวิ่งในบ้าน และฉี่ใส่ต้นไม้ แมนมองว่านี่เป็นการปลดปล่อย ที่ได้มาเที่ยวกันของเพื่อนๆ คืนนั้น เบนที่เป็นคนอยู่สุดท้ายในงานปาร์ตี้ ก็ได้เปิดเพลงเสียงดังไปทั่ว แต่เพื่อนๆก็ไม่มีใครขัดอะไร เพราะคิดว่าเบนก็เป็นคนแบบนี้ จู่ๆเบนวิ่งเข้ามาที่ห้องของแมน และบอกแมนว่า แมนแมนแมน เมื่อกี้ตอนที่อยู่ที่ห้องนั่งเล่น เขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าต่าง ด้วยความสงสัย จึงจะเดินไปเปิดหน้าต่าง แต่ก็คิดได้ว่า นี่มันชั้นสอง ใครจะมายืนตรงนั้นได้ พอคิดได้แบบนั้นก็รีบวิ่งมาหาแมนด้วยความตกใจและเล่าให้ฟัง แมนที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดกลับไปว่า เบนจะหลอกอีกครั้งใช่ไหม แต่ครั้งนี้แมนสังเกตเห็นว่า ทำไมเบนถึงตัวซีดๆมือไม้สั่นไปหมด เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ แต่ด้วยความเป็นห่วง จึงเดินออกไปดูด้วยกัน เมื่อเดินไปถึงที่ห้องนั่งเล่น แมนหันมาบอกกับเบนว่า ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย อย่าคิดนะว่าจะหลอกกันได้อีกครั้ง เบนชี้ไปที่หน้าต่างและทำท่าเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แมนหันไปตามที่เบนชี้ ทั้งสองก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่นอกหน้าต่าง แววตาดูเศร้า มือทั้งสองทำท่าทุบหน้าต่าง เหมือนกับจะพยายามเข้ามาข้างใน แมนกับเบนที่เห็นแบบนั้นก็วิ่งหนีเข้าไปที่ห้อง และในคืนนั้นทั้งสองก็นอนกันไม่หลับเลยทั้งคืน เช้าวันต่อมา แมนกับเบนก็มีอาการไข้ขึ้น เมื่อแม่ของแมนได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ก็ถามทั้งสองไปว่าไปทำอะไรมา เบนเล่าเรื่องที่เขาไปฉี่ที่ต้นไม้ และยังวิ่งแก้ผ้าในบ้าน แม่ของแมนรีบพาทั้งสองขอขมากับเจ้าที่ และที่พีคที่สุดก็คือ เพื่อนๆที่เหลือได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนขณะที่เบนเปิดเพลงอยู่ ทั้งหมดที่นอนอยู่รวมกันได้เห็นว่าเบนไม่ใส่เสื้อผ้า เดินเข้ามาที่ห้อง และเพื่อนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่หัน จนเพื่อนคนหนึ่งเดินไปเขย่าตัว แต่เมื่อหันมากลับเป็นใบหน้าของคนแก่ที่เคี้ยวอะไรอยู่สักอย่าง เพื่อนในห้องที่เห็นแบบนั้นก็ต่างพากันวิ่งหนีออกจากบ้านไป แสดงว่าในคืนนั้นที่ทั้งสองเจอดีกลับไม่มีเพื่อนๆนอนอยู่ด้วยแล้ว จนที่สุด เบนและเพื่อนๆก็เดินทางกลับและนำเรื่องนี้ไปเล่าต่อว่าผีไทยน่ากลัวขนาดไหน ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ